สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ สำหรับกราฟใหญ่ๆแท่งรายเดือนนะครับ ก็ Fibo เล็กนะครับเป็น ราคาล่าสุดที่ดิ่งลงมาจาก 0.22 นะครับ ถ้าใครไม่รู้ราคาไทยนะครับคูณประมาณเอาราคา 0.22 นะครับคูณ0เอา 0.22 ตั้งคูณด้วย 34.4 นะครับประมาณนี้นะครับดอลลาร์นะครับก็จะได้ราคาบาทไทยนะครับ ก็ ประมาณ เดี๋ยวผมคิดให้นะครับ 0.22 คูณ 34 ประมาณ 7.5 บาทนะครับที่ลงมานะครับก็คือแท่งนี้เลยนะครับ ก็ ล่าสุดนะครับ ล่าสุด ต่อเข้ามาล่าสุดนะครับ ได้ลงมาที่แนวรับ 0.13 นะครับถือว่าเป็นแนวรับที่ดูแข็งแรงนะครับเพราะว่ามีการหลุดลงมานิดนึงนะครับทีแรกผมคิดว่าถ้าหลุดลงมาอย่างนี้และอีกแท่งนึงเนี่ย จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเอาไม่อยู่นะครับตามที่ผมได้ศึกษา เกี่ยวกับการเทลงมานะครับส่วนใหญ่จะลงเทลงมาที่ไฮเดิมนะไฮแรกๆเลยนะเนี่ยครับแถว 0.08 นะครับแต่พอดีเหรียญดอทนะครับคิดว่านะครับราคาแถวนี้ที่คนรับมา เมื่อช่วง ปีก่อนนะครับปีก่อนต้นปีก่อนคาดว่าน่าจะขายไปหมดแล้วนะครับ ก็ทำให้ราคามันไม่หลุดลงมามากนะครับเนี่ยก็ต่ำสุดก็แถว 0.13 นะครับอาจจะมีราคาที่เก็บไว้กันอยู่นะครับ ก็ทีนี้ เหรียญดอทนะครับก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะขึ้นนะครับตอนนี้ก็ มีแท่งเขียวขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ยังแดงอยู่นะครับแต่คิดว่า ในวัน2วันนี้นะครับเหรียญดอทจะต้องขึ้นไปยืนเหนือ 1.8 ให้ได้นะครับ ก็ ลุ้นนะครับลุ้นให้ไปยืนเหนือ 1.8 ได้นะครับนี่นะครับไปดูนะครับ เป็นฟิบโบเล็กนะครับ ก็คาดว่าน่าจะชนแถว 1.7 นะครับ แล้วย่อลงมาอีกนิดนึงเพื่อขึ้น 1.8 ให้ได้ครับ สำหรับ เหรียญดอทนะครับ ถ้าถามว่าราคาจะกลับไปที่เดิมแถว 13 บาท 14 บาทได้หรือไม่นะครับยากหรือเปล่านะครับ ก็มองแล้วไม่ยากนะครับถ้าหลังจากที่ลงมาลึกขนาดนี้นะครับเท่าที่วัดมานะครับ ก็ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นฟิบโบใหญ่มันดูมีโซนใหญ่นะครับเนี่ยใครที่เคยติดตามผมในเพจแรกๆนะราคา 0.27 นะครับ 0.22 เนี่ยวิ่งกันมันเลยนะช่วงนั้นหลายรอบนะแล้วก็มีการขึ้นไป 0.35 นะครับเนี่ยก็เป็นราคาสูงสุดในตอนนั้นก่อนร่วงลงมานะครับโซน 3 โซนนี้นะครับ โซนใหญ่นะครับโซนใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ขึ้นไปถึง 0.37 จริงๆนะครับก็คือขึ้นไปไม่ถึงนะครับ สุดอีกรอบนึงก็ขึ้นไปที่ 0.28 ก่อนร่วงลงมา 1.7 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ฟิโบนี้ถือว่าเป็นลางบอกเหตุได้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยคือหลุดลงมาเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูละเอียดมากนะครับในช่วงต้นๆนะครับพักหลังมาเริ่มไปศึกษามานะครับ ก็คิดว่านะครับ เนี่ยแท่งวีเขียวนะครับแท่งวีเขียว ก็ผมมองว่าเร็วๆนี้นะครับ น่าจะไม่เกินวัน2วันนี้นะครับต้องไปยืนเหนือ 1.8 ให้ได้นะครับเพื่อยืนยันแท่งนี้นะครับก็เหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมีเวลานะครับอาทิตย์ต่อไปก็ ลุ้นเลยนะครับลุ้นไปทำจุด 0.22 นะครับแถว7บาทกว่านะครับประมาณ8บาทนะครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้ได้สบายครับเนี่ยสบายเลยนะครับเพราะว่า ถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิดนะครับตรงนี้ถ้าเกิด คนที่ถือเหรียญนี้เยอะๆนะครับแล้วมองเทคนิคสไตล์ประมาณนี้นะครับเขาเห็นราคานะอาจจะมีการปลุกปั่นในการทวิตเตอร์หรือว่าปลุกปั่น เหรียญมีการแท่งยาวเขียวๆนะครับเนี่ยถ้าได้เห็นนะครับจริงๆนะผมมองว่ามีลุ้นทะลุ 0.36 ได้นี่มีลุ้นนะกลับไปที่ไฮเดิมนะครับนี่ กลับไปที่ไฮเดิมคือราคานี้นะครับ ราคานี้นะครับ ไฮเดิมคือ 0.58 นะครับผมไม่มองว่า 0.772 เพราะว่าราคาไฮตรงนี้นะครับ ราคาไฮตรงนี้เป็นไฮที่ วิ่งเกินขึ้นมานะครับ ถือว่าถ้าเกิดหลุด 0.58 ได้นะครับเผลอๆนะครับอาจจะไม่เห็น 0.7 นะครับมันจะหลุดมาง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ 1S นะครับ สำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับคิดว่า ตอนนี้ถือว่าเป็นราคายังถูกนะครับใครที่ อยากเก็บหรืออยากจะลองเสี่ยงดูก็ลองบริหารกันดูนะครับก็ผมก็ยังบอกไว้เหมือนเดิมว่า stop loss ไม่ต่ำกว่า 1.3 ไว้แล้วกันนะครับส่วนสาย future นะครับ future ใครจะลองนะครับ มันก็ต้องดูนะครับว่า LIQ นะครับแล้วเปิดออเดอร์เดียวนะครับ LIQ ต้องต่ำกว่า 0.5 นะครับ เพราะว่าต่ำกว่า 0.5 นี่ถือว่ารอดนะครับเนี่ยถ้ามันจะลงจริงนะ ก่อนอื่นแข็งๆเลยก็ test 0.08 นะถ้าเกิดมันมีการผิดพลาดทางเทคนิค แล้วมีการเทกระหน่ำลงมานะครับก็มันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ได้นะแต่ยังไงก็ต่ำกว่า 0.5 ถึงจะเล่นได้สบายนะครับคือเปิดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่านี่มันจะเป็นขาขึ้นและค่าฟันอะไรก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ สำหรับการบริหารเหรียญดอทนะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวมีทีเด็ดแน่เลยครับถ้ามันมาถึง 0.18 เนี่ย มันจะต้องมีสักแท่งหนึ่งที่เขียวๆขึ้นมา 0.22 แล้วเขียวต่อเรื่อยๆทีนี้ นี่นะครับ อาการมันจะเป็นสไตล์นี้นะครับนี่นะครับแท่งนี้เลยดูไว้นะครับ มันจะไปหยุดแถว 0.45 นะครับโซนแนวรับใหญ่นะ หยุดแถว 0.45 เพื่อไปต่อนะครับเนี่ยเห็นไหม อาจจะย่อลงมาแบบขายกำไรและวิ่งต่ออีกนะครับ สไตล์เดิมนะครับอย่าพลาดนะครับขาย ถ้าสมมุติว่าเล่นสั้นควรทำยังไงถ้าเกิดเจอเรื่องแบบนี้นะเหรียญดอทนี่มันจะเป็นเหรียญที่แบบว่าพอมันไปถึงจุดแล้วมันวิ่งลงอย่างต่ำเลยนะครับใครที่เล่นถ้าใครมาเปิดฟิวเจอร์แบบซีซัวไม่ดูราคานะครับก็อาจจะโดนล้างได้เลยนะครับเนี่ย มันเป็นแท่งขายยาวๆแท่งซื้อยาวๆนะครับก็ยังมองไว้ว่าถ้าเล่นธรรมดานะครับก็ปิดแถว 0.45 นะครับปิดทำกำไรไปก่อนเพราะยังไงมันต้องย่อแน่นอนนะไม่ 0.35 ก็ 0.27 แต่ผมมองว่า 0.35 นะครับน่าจะเป็นด่านแรกและด่านเดียวที่จะย่อมาเพื่อเก็บของขึ้นต่อนะครับเพราะว่ายังไงมันต้องไป 0.5 นะครับ ใน ต้องดูด้วยนะครับว่ากระแสมันจะมาหรือเปล่าครับถ้ามันมาก็ต้องเตรียมตัวให้ทันนะครับ มีให้ขายอยู่2 step 0.45 0.5 นะครับผมส่วนใครที่ถือยาวนะเก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เก็บสะสมหรือว่าดอยสะสมก็มีอาการเดียวกันหมดนะครับใครที่ถือเหรียญนี้ก็ มองว่า ถ้าจะเล่นสั้นไม่เหมาะนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคือเล่นแล้วต้องออกไวเข้าไวนะครับใครที่ออกไวเข้าไวนี่ถือว่าโอเคครับผ่านนะครับใครลุกช้าก็จ่ายรอบวงนะครับ มันเป็นเหรียญที่วิ่งมาด้วยกระแสเนาะมันมีการปลุกปั่นกันขึ้นมานะครับก็ดูตามกราฟด้วยนะครับก็ถ้าตามราคาก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะโพสต์ใน คลิป YouTube ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ใครมีอะไรที่สงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับก็ถ้าใครที่ติดตามแล้วยังคาใจหรือว่าถามตรงนั้น ไม่เข้าใจอยากถามแบบสดๆเลยก็ติดตามเข้ามาตามลิงก์กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับก็พูดคุยกันทุกวันนะครับสำหรับเหรียญดอทนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นี่แท่งเดียวนะครับเขียวๆนะเมื่อวันก่อนนะครับก็ วิ่งเมอๆอยู่แถว 1.4 1.3 อยู่ๆก็ขึ้นมา 1.6 นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณนะครับสัญญาณที่ดีนะครับในการกลับตัวขึ้นนะครับ ผมมองแท่งนี้นะครับ ใครบอกว่า มันอาจจะซื้อมาแล้วเดี๋ยวทุบก็ได้ผมมองว่าแท่งนี้นะครับ เป็นแท่งที่จะต่อในอาทิตย์หน้านะครับเป็นแท่งเขียวต่อในอาทิตย์หน้านะครับเนี่ยนะครับ ทรงสไตล์ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะเจอ นี่เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับแท่งต่อไปนะครับ อาจจะไปเหนือ แท่งวิ่งอีก 4 วันกว่าเนาะอาจจะยืนเหนือ 1.8 ได้เสร็จนะครับอาจจะไป 1.9 หรือ 2s นะครับ 0.2 นะครับ และก็เททิ้งไส้มาอยู่ที่ 1.7 ก็ได้นะครับก็อาการมันเป็นได้ทั้ง2แบบเพราะมันยังตาม BTC อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกราฟละเอียดกันอีกทีในคลิปหน้านะครับผมก็จะทำให้อันนี้เป็น มุมมองใหญ่ๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพราะยังไงก็ ส่วนใหญ่คนที่ถือก็ต้องถือกันยาวนะครับเล่นสั้นมันออกช้าออกไวไม่ทันกันนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ ถ้าไม่ปิดกำไรเลยเหม่อสักนิดนึงเดี๋ยวเราก็เหมือนกำไรทิปนะครับ สายลองก็ควรดูนะครับว่ามันจะขายกันที่จุดไหนนะครับก็ทักถามเข้ามาได้นะครับผมเอาเป้าใหญ่ให้ดูก่อนเนาะเป้าเล็กเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ให้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ